สวัสดีค่ะ พี่ปาเองนะคะ วันนี้อยากจะให้พบกับเคสเคสหนึ่ง ซึ่งเดิมมีไขมันในเลือดสูงมาก จนเริ่มมีอาการเจ็บหน้าอกค่ะ อุ้ยไขมันมันอันตรายมากนะคะ และวันนี้เธอปลอดภัยแล้วค่ะ ไขมันในเลือดเธอปกติแล้ว อาการที่เจ็บหน้าอกหายไปแล้ว ด้วยวิธีธรรมชาติค่ะ อ่า เรามาพบกับคุณผึ้งผกาพันธ์กันค่ะ
ค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะคุณผึ้ง
ค่ะ
อ่า
เป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ประสบภัยนะคะ
โอ้โห
เรื่องเกี่ยวกับเอ่อ ไขมันในเลือดสูง ตอนนั้นมีอาการ เพราะว่าเราเครียดมาก งานประจำมันหนักหน่วงมาก แล้วมันก็เลยทำให้เกิดภาวะไขมันเลือดสูง อันเนี้ยก็เลยถูกส่งไปพบแพทย์ ก็แพทย์บอกว่ายังไงก็ต้องทานยาลดไขมันค่ะ อันนี้ก็
อืม
คือเราก็ไม่อยากทานนะ เพราะพวกมันเป็นสารเคมีก็เลยแบบปฏิเสธแล้วขอเลื่อนว่าขอไปปรับพฤติกรรมตัวเองก่อน
อืม
แต่ปรากฏว่ายังไม่สำเร็จค่ะ จนกระทั่งมาเจอพี่ปานะคะ พี่ปาได้แนะนำสารอาหารธรรมชาติ เราก็เลยได้ทดลองทาน พอทานอยู่แค่สามอาทิตย์อะค่ะ
อืม
แล้วก็ไปเจาะเลือดซ้ำผลไขมันเนี่ยลงมาเหลืออยู่ร้อยสิบ
อืม อืม
พอไป follow up กับแพทย์ แพทย์บอกว่าไม่ต้องทานแล้ว แต่ว่าขอนัด follow up ต่อว่าเผื่อจะได้ดูว่ามันมีการสูงขึ้นอีกหรือเปล่า
อ่า
แต่ตอนนี้อาการเจ็บหน้าอกอะไรก็หายไปนะคะ ก็ดีขึ้น
อ่า
แล้วก็พยายาม
เดี๋ยวพี่ปาถามคำถามก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาพบพี่ปา พี่ปาเท่าที่ทราบอะก็เคยคุยกับคุณผึ้ง คุณผึ้งพยายามทุกวิถีทางเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พยายามยังไงบ้างคะที่จะให้ไขมันลง
มีโค้ช โค้ช โค้ชหลายคนที่แบบหวังดีนะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปต้มผักทานเอง แช่ช่องฟรีซไว้ แล้วก็มาแบบเวฟทาน คือจะได้มีผักทาน แล้วก็ต้มไข่ ไม่ให้กินของทอด เราก็พยายามทำ แล้วก็พยายามออกกำลัง แต่ว่าด้วยอายุที่เยอะ อัตราเผาผลาญมันลดอะค่ะ ก็เลยทำให้มันไม่สำเร็จ
อื
คือผลเลือดมันก็ยังแบบคือมันลงมาได้ระดับหนึ่ง
ม
แต่มันไม่สามารถ
ทำทุกอย่างแล้วไม่สำเร็จเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่า แล้วพอพี่ปามาแนะนำนี่ก็คือใยอาหารธรรมชาติ วันนั้นพี่ปาบอกใยอาหารธรรมชาตินี่ชุด Feel Great ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า แล้ววันนี้เป็นยังไงคะ น้ำหนักตัว
ลงไปสิบโลนะคะ
อ่า แล้วไขมันล่ะคะ
ตอนนี้ไขมันก็ลงมาปกติแล้วค่ะ
อ่า โอ้โห
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ต้องทานยา ก็เลยดีใจมากเลยค่ะ
แล้วเจอมีคนหลายๆคนทักคุณผึ้งว่าไงคะ ตอนนี้เป็นไงคะ
มีน้องที่ทำงานเห็นก็เลยบอก โอ๊ย พี่ผึ้งไปทำอะไรมาคะเนี่ย เห็นดูรูปร่างดีขึ้น แล้วก็ดู ดู ดูเด็กลงอ่ะ ก็เลยบอกอ๋อ
เออ
เนี่ยก็เลยบอกน้อง น้องก็เลย
สุดยอดเลยเนาะลดอายุไปด้วยนะคะคุณผึ้งนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อ่ะพี่ปาถามเลย ถ้าสมมติเราเจอผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้แล้ว คุณผึ้งคิดว่าอยากจะบอกต่อหรืออยากจะแนะนำใครไหมคะ
อยากแนะนำคนที่เขารู้จักที่เขามีปัญหาเหมือนเราอะค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
เพราะว่าเขาจะได้มีสุขภาพดีเหมือนเรา
แล้วกระบวนการขั้นตอนมันใช้ยุ่งยากไหมคะคุณผึ้ง
ค่ะ เอ่อ ช่วงแรกก็ไม่คุ้นเคย แต่ว่าพอเราทำไปเนี่ย
อืม
สักอาทิตย์หนึ่งเราก็ปรับตัวได้ค่ะ แล้วก็ชินตอนนี้ทำเป็นแบบเหมือนปกติแล้วเหมือนชีวิตประจำวัน
โอ้สุดยอด ทุกอย่างสบายนะปลอดภัยจากโรค เยี่ยมมากเลยค่ะขอบคุณนะคะเห็นไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ แต่มันคุ้มค่ะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไขมันในเลือดสูงมากๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ เส้นเลือดสมองแตกติดตันเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ค่ะ วันนี้เราได้พบตัวอย่างดีๆ ท่านใดที่มีปัญหาไขมันในเลือดสูง สนใจทักพี่ปลามาได้เลยนะคะ พี่ปลายินดีที่จะช่วยนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ ทักพี่ปลามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ